ทำเลยสายสิญจน์ยังจับไม่หมดเลย
เอาได้แค่ไหนก็แค่นั้นนะเอา
คือหลวงพ่อผมบอกให้ก็ได้ กลางคืนนี่คุยเมื่อคืน กลางวันนี่หลับ หลับนะครับที่หลับตาไม่ได้ไหลกลัวถ่ายรูปมีแฟลชอย่าเพิ่งถ่ายแฟลชแฟลชแสงแฟลช
อย่าเพิ่งถ่ายรูปอย่าเพิ่งถ่ายรูป
ไม่ได้เลยห้ามมีแสงแฟลชเด้อ เดี๋ยวไม่ได้กราบกันนะครับแสงแฟลชครับไม่ถ่ายรูปแสงแฟลชเดี๋ยวเวลาถ่ายจะให้ถ่ายเอง นะครับ
เอาพ่อกันเลยพ่อกันเลย
เอา กราบหลวงพ่อพร้อมกันนะครับอรหังนี่แหละหนึ่งสองสาม อรหังสัมเดี๋ยวไหม คนนั้นเป็นพันเสียงค่อยใช่ ดังๆอะไร เอาหนึ่งสองสาม อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ เอานิมนต์หลวงพ่อจับสายสิญจน์เลยครับเอาเลยครับเอาสายสิญจน์ส่งให้หลวงพ่อเลยครับ หลวงพ่อครับ ลูกหลานมาเป็นหมื่นๆเลยนะ เป่าสายมงคลให้เขาดีใจจริงหลวงพ่อ ไม่ต้องลืมตากันเลยครับ
ลืมตาได้ปิด
รับสายสิญจน์ก็เลี้ยงผมไม่อยากดังนี่นี่ เนี่ย
เออเอาพันหัวเลยนะ เอาหลวงพ่อจับแล้ว เอานั่งนั่งหันหน้ามานี่ เอาเอาครับ
เอาอธิษฐานเอาครับอย่าแย่งกันอธิษฐานเอาถึงหมดในศาลานี้ถึงหมด
เอาหลวงพ่อเป่าแล้วครับหลวงพ่อเป่าแล้วครับ
หลวงพ่อเป่าแล้วอธิษฐานเอาปรารถนาสิ่งดีงามเข้ามาในชีวิตนะครับขอให้ทุกคนทุกท่านนะครับอยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยมั่งมีสีสุขนะครับ ดังที่หลวงพ่อได้เป่าสายมงคลให้เรา
นะอาสาธุพ่อมาเลย
เอาสาธุพร้อมกันสามครั้งครับสาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิอ้าวขอสายสิญจน์คืนทีนี้ ทางนี้ฉันบอกเลยแล้วขยับไปทางออกนั่นไม่ถึงแน่ไปหลังไอ้ก่อน เดี๋ยวเขาจะได้เข่านู่นออกนี่ไง